เหรอ มานี่ก่อนฉันจะเปิดคลิปตรงนี้จะบอก เอฟ ซี ก่อน ไม่ซุ้มค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะตอนนี้น้องแป้งจะขอมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ของน้องแป้งที่ได้รับชมนิดหน่อยหนึ่งนะคะตอนนี้น้องแป้งที่ยืนอยู่เนี่ยทุกคนมาดูตรงนี้นะ มา น้องแป้งจะพาดูนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ย โอ้ย เจียว บ้านหลังนี้ที่เราเคยสร้างนะคะให้กับแม่เฒ่าที่เอ่ออยู่ผู้เดียว ที่ในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแกก็อายุเยอะแล้วซึ่งก็ ยังไงอ่ะก็มีคนมารับไปรักษาตัวอยู่ที่ในประเทศไทยนะคะ อ่ะ มาก็ก็คือแบบ หลายปีแล้วแหละประมาณสามปีได้เนาะ บ้านหลังนี้ที่เราสร้างเดี๋ยวแกก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ มีมีคุณป้าบอกว่าน้องแป้งมาอัปเดตหน่อยนะคะตอนนั้นน้องแป้งก็ยุ่งอยู่แบบว่าในการเดินทางไงก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปพอมาอีกทีน้องแป้งมามาดูอ้าวปิดกุญแจไว้ คือ เอาปลาเสียงอยู่นี่เหรอ อยู่ตั้งนี้
อ๋อ
กำลังจะมาเอากุญแจไปแอบขโมยเอาต้นกล้วยนิดนึง มาเอากักซ้อ ไม่ทำสังคับนี่มีอยู่เฮิรนเนี่ยเนาะหึงอะไรบ้านเนาะเนี่ย ก็เดี๋ยวแกจะกลับมานะคะบ้านก็คือแบบยังแกเป็นคนที่รักษาความสะอาดมากๆเลยแกชอบ แกชอบความสะอาดมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าแกมาแล้วน้องแป้งจะมาขอสัมภาษณ์ก่อนไปรักษาตัวในประเทศไทยอยู่สุขสบายอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราไม่เจอตัวนะคะ ก็ก็คือ ยังล็อกกุญแจไว้นะคะ เป็นเป็นสถานที่พื้นที่ของในวัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลาที่นางแปงมาสร้างไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นบุญกุศลที่น้องแป้งได้สร้างไว้นะครับอันนี้ตึ๊ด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 มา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 
เอาวะเนี่ย
ฮะ
หมอเอาฮะ
ก็จะติมาห้องประแสงนี้
เออหมอเอาห้าเลยจ้ะ
มันพูดไหนในผู้ยัง
บ่เอา
ถูกหมักงาจ้าง
มังงาจางหลง โอ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยลิ้นดีแก่หนอสิละพี่พี่
ปปลูกทิ้งสัก
<laughs> โอ้
อ้าว ปปลูกทิ้งอ๋อปปลูกอันนี้
ขิงอะ โอ้ยแม่ปะกันนะ <laughs> เอาอะกะซอ
โอ้
เออ
มาเบอร์จำกัน
พอพอผูกกันนี้พอผูกมันเนี่ยพอมาหักในนี่ มันเป็นหัวมันนุนเป็นเหม็น
อ๋อเหม็นนะเออ
เออ
ถุงมันอะไรเนาะมันเหม็น ไป เราไม่เจอตัวไม่เท่าเสียงคำ เฮ้ยเศร้าใจนิดหน่อย เฮ้ยต้นพริกนี่ก็ออกมาพริกก็รู้นี่ อันนี้จะเป็นใจกลางหมู่บ้านของน้องแป้งเชียงตุงนะคะ โอ๊ยอะไรอะไรดึงขาฉันเนี่ย ตกกระจายเลย น้องศาลานี่สวยไหมให้ดูก่อน <laughs> เขาเรียกว่าทำบุญเอ่อติดทองหลังพระเออนี่แหละแต่วันนี้เปิดเผยแล้ว <laughs> อาเมสันติกอะไรนะ เอ้ากระตุ้ยเฮิรนใช่ไหม มาประแสง โอ้ตัวอันนี้ดูน้ำน้ำดู
เดี๋ยว
ผักชีน้ำไงน้อง
ผักชีฝรั่ง
เยอะมาก อ่ะผักชีน้ำ
<laughs>
เอ่อคนใต้ตั้งโต๊ะเขาเป็นที่ห้องว่าผักกี้มังกอกในวันนี้เนาะ
ชีมังกร
เออผักกี้มังกอกอะ ผักชีฝรั่งคนไทยเรียกว่าฝักชีฝรั่งคนไทยใหญ่เรียกว่า เออผักชีเมืองกอกเมืองกอกก็คือว่าเมืองกรุงเทพ
อ้าว <laughs> เออแล้วมันมาอยู่ได้ไง
ใช่ เขาเขาเรียกตามชื่อไง
อ่า
ใช่
ฝรั่งบอกว่าไม่มี
โอ้ย
ในในหมู่บ้านเขาไม่มี ในเมืองเขาไม่มีอย่างนี้
<laughs> ในพื้นที่เขาไม่มี เดี๋ยวรอคุณป้าก่อนตอนนี้น้องแป้งก็อยู่ที่ในใจกลางหมู่บ้านเนี่ยแหละเดี๋ยวที่บ้านน้องแป้งนี่เราก็คือคือจะทำพิธีเลี้ยงเลี้ยงหมู่บ้านเนี่ย ก็ต้องมีแล้วอีกประมาณ สามสี่ วันก็จะถึงแล้วนะคะเพราะว่าจะต้องเลี้ยงคือประเพณีของคนในชุมชน เอ่อของคนดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะรักษาตั้งแต่ไหนแต่ไหนมันก็เหมือนกันทุกพื้นที่เลยนะคะเอ่อแต่ว่าอาจจะแตกต่างแตกต่างกันไปเพียงเล็กน้อยนะคะแต่วันนี้น้องแป้งจะพาทุกคนนะคะไปขุดต้นกล้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าหลายๆคนขอมาบอกว่าน้องแป้งอยากจะดูคลิปที่น้องแป้งทำเกษตรกรเป็นแบบเต็มตัวอย่างเงี้ยวันนี้มาเลยจ้า เดี๋ยวรอเอากุญแจก่อน แน่ตามก่อน คือทุกคนดูนะคะตอนนี้เนี่ยนางแปงก็คือแบบตอนยังวัยอยู่ตรงนี้แหละถ้าแบบอนาคตอีกประมาณสามสิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็คือแบบจะแบกจอบแบบอะไรแบบนี้ไปตามไร่ตามสวนนี่มันคือความสุขของวัยนี้ต้องไงน้อง
ใช่ไม่ไม่ต้องเครียดอะไรไง
เออ ไม่ต้องเครียดไงใช่เออนี่ไงเราจะมาเอากล้วย หมู่บ้านน้องแป้งนะคะก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยอ้าววันนี้ขอรีวิวใน เอ่อหนองนวลไปนิดหนึ่งตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะประตูโก่งเหรอประตูสวยๆนะคะนี่ นี่เลย ประตูวัดหนองนวลนะคะพอขึ้นมาตรงๆเนี่ย จะเจอถนนลาดคอนกรีตไว้ก็คือเป็นวัดเลยนะคะแล้วก็บ้านน้องแป้งก็อยู่หลังวัดเลยนะคะ ไป อันนี้เลย ถ้ามีพื้นที่น้อยๆก็สามารถ ปลูกอะไรได้แล้ว เราจะมาขุด ต้นกล้วยเหรอ ไหน ต้นกล้วยเนี่ยเคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้าแบบว่าเราไม่ เออหนึ่งหนึ่งกอตรงนี้เนี่ย ถ้าแบบว่าเราไม่ตัดกล้วยกินเนี่ยยังขยายพันธุ์ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่รู้นะคะ ความเชื่อของคนโบราณนะคะ ก็นี่คือตัดกินหลายทีแล้วนะคะ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ
ต้นกล้วยรักเสียงวันนี้
ต้นกล้วยรักเคียง
โอ้ยบ่มีเป็นโจ้มัน
ชื่อเอาน้องก็หมอเอา
โจ้เป็นเหตุการณ์ของนี่การลุงโน้นเขาอ่ะ
นี่ไง มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย จะเอายังไงเนี่ยคุณนายเนี่ย โอ้
ลองตัวนี่หา
ลองดูใช่ไหม ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหม โป๊ะ โป๊ะ
ไปคุกมาดู
ขุดไปขุดมา อันใหญ่ๆนี่ก็ได้แล้วเนี่ย สามต้นเนี่ย สี่ต้นเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ใหญ่เกินเราก็ขุดไม่ไหว
นี่ไง ไม่ใช่อันใหญ่อันที่ตรงนี้ไงมันอะ โอ้ โอ้ย ต้องจะเอาไหวไหม อ่าแข่งกัน
ไม่รู้ เอาต้นเล็กนี่ไง
สามคนเอาเลย ถ้าใครได้ก่อนมีรางวัลให้นะคะ นางแปงจะลงรางวัลให้ โอ้ คุณนายดู ถอดหมวกเอาละ มันจะต้องเป็นจอบอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าที่บ้านไม่มีไง เอาไปไว้ที่นองเงี้ย อ๋อมีน้ำน้ำเนาะ พี่น้องใต้คดก่อกล้วยค่ะ พี่น้องเขาเต้ยค่ะเนาะ นั่นแหละพี่น้องเขาเต้ยค่ะเนาะเขาเก่าจอบมาในไรไว้เตะค่ะเนาะเต้ยค่ะเต้ยค่ะ
มาคำลง
ก็ขุดสวนมัน
มันคุดข้ามแบบยะ
เออ
แน่หนาคำเขา
คนมา ล่อมสวนกล้วยห่างเตี้ยวอะไรกินเพ้อไหนวะ
อ๋อ ลำคอยเฮ้อเป็นหือละ
ชื่อของมันที่ออกมาแทงเยอะเนาะ
ล่อมสวนกล้วยห่างเตี้ยวอะไรกินเพ้อวะ
เออ
ความหมายว่าเหมือนหนังว่าเปิ้น อืมนั่นน่ะบนมีไว้กูเจอกูลองเฮาอะไรกัดเตะกัดฟังได้นั่นน่ะ
อ่านั่งใหญ่นะโยนะเออไรเออเนาะ เอาจอบมาในใบหนึ่ง ออกกาได้สองอันแค่นี่ อ้าโถ ที่มาใช้เวลาแต่
ไม่เด้อ มันเป็นเรื่องยังไงเนี่ย
คืออย่างนั้น
ก็
มาขาวเฮ้ยตัว
โล
มาเลย
เออจัน
มาเลย
มามามาเนี่ยเฮ็ด
โดนคนนายก่อนโจ๊ะโจ๊ะแป๊บหนึ่งเลย ก็ต้องระวังเหยียบพักประแสง
เป็นผักกาดเป็นผัก
เจอ
ก่อนก่อนนะ ลาลีโลโลลีลา
เรื่องงานอยู่ใหญ่นี่
คนนายนี่เด้อ
ของไอ้อ่องค่ำก็มี
เออพี่อ๋องก็มีโยกขามาเลยนู้เนี่ย
เนี่ย ไปจ่อยกันเอาเจอกัน
นู้เอาสังเกตกะกำอะไรเนี่ย
เอาลงไปขึ้นกับอะไร
นู้มีตั้งหลังเฮิรนนะไปอีนี่แก
ขึ้นดิในมือก็ได้อะ
เออไปดิ
ไป
เลี้ยงกันเหรอ ฮัลโหลมีแหลงก็ได้ฮัลโหลน้องโอ้อันตรายมากเลยปุ๊ปุ๊
อะไร เออ
เออ
โอ้ยได้แล้วเหรอ
ไปแล้วแต่ได้พูด
นั่นละ
ต้องซับอันนั้นปลายมันเป็ดกินกันนะเนาะ มันซับอ่ะ
อะไร
แบบซ้ำอย่าง
โอ้
อืมต้นนอด
เหมือนต้นน็อตเนี่ย
เอาหลักออกกระเทียมเขาตู้บุญกันเนาะ
แล้วเขา
เออกำเที่ยวมากก็ว่าเดียวดอกตูมา
สามรอบมาต่างกันเดี๋ยวเออ
มาแล้วเนาะ
เอาอีกเหรอ
รู้คนนี้มีก่อนเลยมันเป็นอะไร
เออใช่นะวันนี้ไปฟองมาพูด
คือได้ย่างนั่นคือ
เห็นอย่างเงี้ยนะ
หนาได้ง่ายเนาะ
เนี่ยตายแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ใช่ไม่ทันถ่ายเลยน้องระวังน้ำยางมันเนอะเธอเสื้อเธอ
มันมีมันเป็น
มันมีมัน
กางเกงเธอ
นั่นได้
มีนำเยอะ
บ่พันนี่ได้บ่พันนี่มียาง
ไปแล้ว พอพันนี่มันได้เนาะ จะหมดต้นนี้ได้ปะเนี่ยหมดแล้วอ่ะนี่มีแข็งอ่ะ
นี่ก็กาปูน
เก่าที่ในแท่ง
ไม่ไรอะไร
กล้ามีสีต้นหาต้นนะคะอ๋ออันนี้ก็อะไรอ่ะปออ่ะ
นี่ตัวตรงไปบ่แค่
เอาไม่
กล้วยเนี่ยหมออ่ะ
กล้วยปักปีนะ
เอา คุณว่า
ตัวตรงก่อนเราบ่แค่ได้
กวยมีอ่ามีแข่งว่ากวยแข่งมัน
เออเจ้าพันหลายเบี้ยวนวดนั่นมีนำกันไหนกอมานะ
กาตั้งใจพุ่น
ที่ไหน
ตั้งใจหนังอ่ะ
เล็กๆนั่นน่ะ
ไหน
หนูกล้วยส้มเนี่ย
อ๋อตรงนี้ นี่กล้วยส้มเนี่ยเหรอฉันไม่ค่อยชอบกล้วยส้ม มันจะเปรี้ยวไง
เอาว่าไปชมไปชมเอาไงอ่ะ
อืม ไม่เหรอ
เออเอา
นี่แหละ
เอาล่อที่นี่เหรอ
กับ
เอาละ เอาละน้อง
เอากับเมี่ยวไหลเมี่ยวนั่นก็
แต่
เออน่ะ
เอาละ
ไปไปไป อันนี้เขาเรียกว่าแบบขยายพันธุ์ที่แบบว่าใช้งบน้อยที่สุดนะคะโดยที่แบบว่าเพียงแค่มี
อันนั้น
มีทุนในแรงกำลังใจตัวเองนะคะ
มันมีอันเรียกอะไรก็อันนี้เหรอ
ไปเอาต่อ ทุกคนที่เห็นเห็นแล้วอย่า อย่าแบบอย่ากินมั่วซั่วนะมันอันตรายนะคะ นี่ดูดิถึงแม้มันจะออกในพื้นที่ในชุมชนก็จริงอย่ากินนะ อันนี้มันเป็นเห็ดที่แบบว่า มันร้อนแล้วมันเป็นช่วงช่วงฤดูฝนด้วยไงมันเป็นเห็ดเห็ดบ้าเห็ดเขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ
เอามาอันเอามา
ว้าอันนี้สวยเลย
เอามา
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ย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 สวยสวยมากๆเลยเอาเอาจอบมาอะไรป้าแซง อันนั้นนะ อันจี้จี้น่ะนะ
จอ
เออชิมจ้อน่ะนะ
เออคุณยกตัวมาพูดกัน
อันจี้จี้ <laughs> โอ้ สุดยอดรากแม่กล้วยนี่พันเหมือนกันนะมันไกลอย่างงี้แน่
อันเอิญมันควายมีตั้งในนึง
ตะเคียงเราแน่นอนแต่ว่าพันนี่หมายถึงแบบเจอมันเหมือนกัน <laughs> พันห้อยเหมือนกัน <laughs> พันเหนือห้อยมีใน <laughs> เออพันเหมือนกันกันไหมพันเหนือห้อยมีในด้วยอ่ะ
เป็นห้องคัน
พันขยายพันหมายถึงแบบว่านางแปงก็พูดไม่ชัดแล้วเอาเอาไปเสียงไป
เอาเลยเอาเลย
จอบจอบจอบ ปอกอ่ะอันนี้ก็เนาะต้นสองต้นนี้ก็เนาะ
สมมาวันตัวนี้ตังอ่ะไหน เนี่ย
ไอ้น้องเออ
มันตามคนตั้งอ่ะ
กันเลยห้องบ้าน
มามาเอา
เนี่ย ไงอ่ะเนี่ย มันออกจากคนตั้งน่ะเพี้ยน
นั่งลีลีเฮ็ดหรอ
ฮะ
นั่งลีลีเฮ็ดหรอ
ก็งานหมาปักกวนนั่นแหละ
มันมี
มันมีหรอ
หนังเลยแฮม เรือนี่นักไอ้นักกว่าเนี่ย
ไง ไอ้น้องเอาว่าดิคิดถึงไอ้นั่นไหมใช่
ก็มันนักไอ้นักกว่าเนี่ย
อันนี้นักกว่าเดิมเดี๋ยวนี้
นั่นนักเตะนักปานมัน
ทำที่ ทำเอาพอพออันนั้นบกเสียหรอก สุกสุกใส่อันนี้
ก็มาเอาอันขา
อันนี้ก็ไปนั่งไปด้านใดกับค่อนบนปอนนะ
ท่านใจว่ามันดีที่ตั้งขาข้างเลยเนี่ย
แล้วไอ้เปียงแค่น่ะอู้ไอ้น้องมาให้
มันตีตั้ง
ว่าภาวะอันนี้อุไรนี่เดี๋ยวมาเสียมือไปช่วยเด้อ
ไรน้อง มันเป็นไร มือกับคุดตั้งที่มันเงามันตั้งไหนหรอนั่นเมนั่นหรอเออนั่นหรอ
อารมณ์เอวปะเข่งเงียงอันนี้
คุณออก คุณออกมาตั้งเมนด้วยนะอันต้นหมักอัน หมักล่างเขาก็เอามาเหยียบเฉยนี่ได้นะ
โอ้
บางอย่าง
ไม่แล้ว
เอากันนะน้อง
โอ้ย
มาเลี้ยงพักมันเอาออกกันนะ
เออกำ
คำนี้คำนี้ภาษาก็คือเอาดิกันเนี่ย
ไอ้น่วงอ่ะก็ว่า
ภาษาใจอ้วนนะ
ต้มจอยเมื่อวานมาเที่ยวมาหมอโอ้ย
อารมณ์มันไม่กลมเลยโยเนี่ย
เขา
ต้องเธอมาดูใกล้ๆสิจะได้เยอะ
ถูกง่ายว่ะเอาอย่าว่ะ
ค่าอะไรค่าอะไรค่าอะไร
ไหนมันติไลเอาใส่ฝอยหน่อย
มันเก่ามันนู้
เดี๋ยวบ่เคยงาง วิตามินต้องเข้าแล้วหนึ่ง เอ้าไปกัน ลูกบอกไปนี่จุดปวดเลยแหละ อ๋อ มาฉันจะได้แล้วดูดิอันนี้แหละความดีมันอยู่ที่ เอ้า
ตัวไหนใคร
พี่น้องไปอย่าง ฮัลโหลเป็นเงียบมือไผ่เดียวอีกเนี้ยนั่นน่ะ
เจ้ามันเล็ก มันใหญ่ได้ยับความความไง
คุณนายเอายังไม่พอเหรอทำไมมันเอาง่ายขนาดนั้นน่ะแป๊บเดียวดู ไปน้องแป้งช่วย
ใส่เงินเดือนทำกันนี้ค่ะ
อ๋อได้เยอะไหม น้องเธอยังไม่พอเหรอ พอแล้วไปใส่สามล้อไปเห็นไหมสามล้อนี่มันมีประโยชน์ดีต่อใจมากๆเลย นี่เลยขนไปเลย เนี่ยบอกแล้ววัดอยู่ข้างบนเอง น้องจำไว้ด้วยนะในกล้วยส้มของเธอเนี่ยน่ะ เออ กล้วยส้มเธอนะจับไปด้วย
ใช่
ดูรากมันก็ไม่เหมือนคนอื่น
เออสองอันนี้
กล้วยส้มเธอนะ
ไม่ใช่อันเป็นกลวย
ปักปี
เออปากปีนั่นเยากนี่กลวยส้ม
โอเคเธอจำด้วยนะ
เออเรียกๆอย่างนี้
เอาคอเซมใส่ไปด้วยวะ คอเซมก็จะเรียกว่าจอบนะคะ โอ้คิงโอ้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 หน่อมันตกเบียงเนาะ มันลูกอ่อนเค้กก็ มันละอ่อนแดง อ๋อ หนักจังเลยมีความสุขจังเลยเนาะ
เขาเขาปันได้เลยซื้อเนาะ
เออร้านร้าน
อ่าเขาปัน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้มาแล้วเนาะ
ถ้าว่ามีพันในต้องเลยหาซื้อมาเป็นหยาบอันนี้ก็เขามีก็ขอพันเขา
เออ บางคนที่แบบว่าต้องการนี่หายาก คนที่แบบไม่กินก็คือแบบเยอะมากเลยมันจะมีเยอะมากๆ เราไม่มีมีดไงเราก็ตัดไม่ได้ จอบก็ยิ้มเขาอีก เราพาไป ที่ดูจังเขา ไป ไปไหม รีวิวให้เห็นชัดๆไปเลยบ้านน้องแป้งเนี่ยไปหลังห้องน้ำก็ถึง อ้าวยังไม่ปิดเหรอ ไปแล้ว